เพลงนี้ชื่อเพลงว่ากว่าจะรักนะครับเป็นต้นฉบับของพลอยณัฐชานะครับ คอร์ดที่เล่นก็จะมีคอร์ด G คอร์ด B minor คอร์ด C A minor D และก็ E minor ครับ เพลงนี้ถ้าจะให้เสียงเหมือนกับต้นฉบับเราใช้กาโป้คีบที่ ช่อง 2 นะครับ แต่ทีนี้ เพลงนี้มันเป็นเพลง ของผู้หญิง ผมเลยร้องเสียงมันจะ ออกไปในแนวเสียงต่ำเยอะผมก็เลย คีบมาที่ช่อง 4 นะครับ ก็จะ มาสอนใน ช่อง 4 กันก่อนนะครับ แต่ถ้าจะให้เหมือนต้นฉบับก็ให้คีบแค่ช่อง 2 นะครับ การตีคอร์ดก็เหมือนเดิมครับ เต็มห้องลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป แล้วก็แบบ ครึ่งห้อง ก็ ตีลง2ครั้ง ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป แต่ถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นก็ให้ตัดออกนะครับ เอาเท่าที่ทัน มาเริ่มฝึกไปทีละท่อนนะครับ ผมจะเริ่มจาก ท่อนที่ มันร้อง นานั้นนาตรงนี้นะครับ ก่อนจะเข้าเพลง ให้เราลงคอร์ด G ก่อน นานั้นนา นานั้นนา แล้วก็มาลง B minor ตรง นาที่3นานั้นนา นานาแล้วก็นานา นานาสองครั้งไปลงคอร์ด C นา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  แล้วหลังจากคอร์ด C นานานา นาสามครั้ง ไปลงคอร์ด D นานานาแล้วก็หลังจากคอร์ด D นานานา สามครั้ง ไปลงคอร์ด G แล้วก็มาขั้นด้วยคอร์ด D นานาแล้วก็นานาสองครั้งไปลงคอร์ด C นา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 หลังจากคอร์ด C ก็ นานานาสามครั้ง ไปลงที่คอร์ด D ตรงนี้จะตีครึ่งห้องหมดเลยครับ ดูตัวอย่างนะครับ นานานา นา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  นานานา นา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  แต่ก่อนนั้น จะประมาณนี้นะครับ ดูช้าๆอีกทีนะครับ นานานา นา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  นานานา นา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 แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ก็จะไปเข้าต้นร้องเพลงนะครับ แต่ก่อนนั้นลงคอร์ด G ตรงนี้จะตีเต็มห้องแล้วนะครับแต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ใจ B minor เต็มห้อง ที่เห็นใคร ใครคอร์ด C เต็มห้อง ใครรำลาจากกันโดยการร้องไห้ ร้องไห้ให้ที่คอร์ด G เต็มห้องเหมือนกัน แต่บัดนี้แล้วก็แต่บัดนี้ คอร์ด G อีกห้องหนึ่ง ร้องไห้ตีคอร์ด G ครบห้องไปแล้วพอมาแต่บัดนี้ก็เป็นคอร์ด G เต็มห้อง อีกห้องหนึ่ง แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป B minor เต็มห้อง ไป ก็ถึงวันคอร์ด C ครึ่งห้องครับคอร์ด C ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจ ใจ A minor ครึ่งห้องเหมือนกัน ใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป เพราะอะไรคอร์ด D เต็มห้องนะครับ เดี๋ยวดูติดๆก่อนนะครับ ถ้าต่อยาวไปทีเดียว เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ดูติดๆจากแต่ก่อนนั้นก่อน แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครรำลาจากกันโดยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป เมื่อเราต้องไป B minor เต็มห้องครับ ไป พบเพื่อนใหม่ใหม่ E minor เต็มห้อง ใหม่ ซึ่งอาจ A minor เต็มห้อง ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนคอร์ด D เต็มห้องเหมือนกัน เหมือนเพื่อนคนเดิม พอเราตีคอร์ด D เต็มห้องเสร็จแล้วเราก็มาส่งที่คอร์ด C กับ D โดยการตีแบบนี้นะครับ เหมือนเพื่อนคนเดิม ลงขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็ พอเราจะขึ้นกว่าจะรักเราก็ตี คอร์ด D ลงไปอีกทีหนึ่งลงแล้วก็ กว่าจะรัก ก็เหมือนกับว่าเราตีคอร์ด D เป็นครึ่งห้องนะครับ แต่มันจะเว้นนิดหนึ่ง ดูอีกที ช้าๆเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรัก น่าจะได้นะครับเพราะว่า ลงคอร์ด C ลงขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็ กว่าจะรัก เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆจากเมื่อเราต้องไปก่อน เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรัก เท่าวันนี้ ก็ จะประมาณนี้นะครับกว่าจะรักก็ลงคอร์ด G ครึ่งห้องครับ กว่าจะรัก เท่าวันนี้นี่ B minor ครึ่งห้องครับ เท่าวันนี้ กว่าจะมี E minor ครึ่งห้อง มีคนมาเข้าใจ ใจคอร์ด D ครึ่งห้อง ใจต้องใช้เวลา ลาคอร์ด C เต็มห้องครับ คอร์ด C นี่เต็มห้อง ลา ใจเพียงมองตา ตาคอร์ด D เต็มห้องเหมือนกัน ตากันเมื่อไร อาจจะคิด คอร์ด G ครึ่งห้อง คิด ต้องจากกัน B minor ครึ่งห้อง กัน เป็นแค่ฝันฝัน E minor ครึ่งห้อง ฝันแต่ความจริงนั้น D ครึ่งห้องครับ นั้นเรายังอยู่เคียงคอร์ด C เต็มห้อง เคียงข้างกัน ดังวันวานวานคอร์ด D เต็มห้องเหมือนกัน วาน แล้วก็ส่งเหมือนกับ ตอนที่ เราร้องว่าเหมือนเพื่อนคนเดิมตรงนั้นส่งเหมือนกันเลยครับ ดังวันวาน ลงขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็ไปร้องก่อนจากกัน แต่ว่าตรงนี้ ในคอร์ด D เราจะตีลงแค่ตีเดียวเราไม่ต้องใส่ ลงลงขึ้นเหมือน ตอนที่เราจะร้องว่ากว่าจะรักนะครับ ตรงนี้เราปล่อยเลย แต่ สำหรับ ตรงก่อนจะขึ้นในกว่าจะรักตรงนั้นถ้าว่าไม่ถนัด ก็ให้ปล่อย เหมือนกับท่อนนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเหมือนเราเล่น คอร์ด C ใช่ไหม ลงขึ้นลงขึ้นลงแล้วเราก็ปล่อยกว่าจะรักเราก็มาขึ้นในคอร์ด G เลย เรามาตีคอร์ด G เลย ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรัก เว้นไปอย่างนี้ก็ได้ครับถ้าว่าไม่ถนัด ใส่ลงลงขึ้นเหมือนกับครึ่งห้อง มาดูตัวอย่างช้าๆตรง กว่าจะรักกันนะครับ กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อาจจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน แล้วก็ไปขึ้นก่อนจากกัน กันคอร์ด G เต็มห้องนะครับ ฉันมาบอกลา ลา B minor เต็มห้อง ด้วยน้ำตาด้วยน้ำตาตาคอร์ด C เต็มห้องด้วยน้ำตาที่มัน ล้นอยู่เต็มหัวใจใจคอร์ด G เต็มห้องเหมือนกัน ใจ อยากบอกเธอแล้วก็คอร์ด G เต็มห้องอีกห้องหนึ่งที่คำว่าเธออยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ใจคอร์ด B minor เต็มห้องเหมือนกัน ใจ ว่ารักเรา ว่ารักเราเราคอร์ด C ครึ่งห้อง ว่ารักเราจะมีให้กันกันคอร์ด A minor ครึ่งห้อง กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา แล้วเราจะมาคอร์ด B minor ดูตัวอย่าง ก่อนจากกันตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา B minor เต็มห้องนะครับ มา พบเพื่อนใหม่ พบกันใหม่ ใหม่คอร์ด E minor ครับ แล้วเราจะมา พบ กันใหม่ จะกลับมาคอร์ด C เต็มห้องเหมือนกัน จะกลับมา ร่วมทุกข์สุขกันให้เหมือนคอร์ด D เต็มห้องเหมือนกัน เหมือนเมื่อวาน แล้วก็ส่ง C กับ D ลงขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็ กว่าจะรัก เหมือนกันเลยนะครับกับ ครั้งก่อนนะครับ ก่อนจะ ร้องคำว่ากว่าจะรักเราก็ตีคอร์ด D ลงไปอีกทีหนึ่ง กว่าจะรัก เท่าวันนี้ ได้นะครับ ดูตัวอย่างติดๆนะครับ แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมารวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ก็จะซ้ำไปตรงนั้นนะครับ ซ้ำมาจนถึงดังวันวานดังวันวานวันวานก็คอร์ด D แล้วก็ กลับไปซ้ำนานานาเหมือนกับ ต้น intro ต่อก่อนจะเข้าเพลงนะครับแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดัง วันวาน นานานา ในตอนนี้เราไม่ต้องส่ง C กับ D พอเราจบดังวันวานเราก็ตีเต็มห้องธรรมดา แล้วก็ไป ลงคอร์ด G หนึ่งที นานานาแล้วก็ เล่นเหมือนกับตอน intro เลย นานานา นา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  นานานา นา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  กว่าจะรักแล้วก็กลับมาซ้ำกว่าจะรักอีก ก็น่าจะได้นะครับเพลงนี้ ไม่น่าจะมีอะไรมาก ถ้าอยากจะเล่นตามทั้งเพลง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ เล่นให้ดูเป็นตัวอย่างทั้งเพลงไว้ที่ ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ไปกดดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย